Bitcoin พุ่งทะยานเบรกแนวโน้มขาลงจากการ short squeeze นี่คือการกลับตัวที่แท้จริงของ cryptocurrency และ Bitcoin เลยไหม bull run กำลังจะมาหรือเปล่า คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาอัปเดตกราฟ Bitcoin แชร์มุมมองต่างๆนะช่วงปัจจุบันผมมองยังไง ไปติดตามห้ามพลาดจะลองกับการเบรกสักทีนะฮะ เชิญ
I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบ และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะวันนี้ก็จะมาอัปเดตมุมมองของ Bitcoin กันนะครับ นี่คือ bull run จริงๆเลยไหมหรือว่ามันจะขึ้นไปถึงไหนได้บ้างอะไรแบบนี้เนาะแต่ก่อนอื่นครับเพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้เทรดที่ Bybit ผมฝากเพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code และก็คลิกที่ลิงก์แนะนำใต้คลิปด้านล่างเนาะเพื่อนๆได้รับโบนัสฟรีไปเลย สามสิบห้า USDT ถ้าทำครบเงื่อนไขทั้ง สี่ ข้อนี้ไปทำให้ครบทุกเงื่อนไขนะครับผมมีคลิปสอนการเทรดทุกๆอย่างไว้หมดแล้วเพื่อนๆไปกดรับรางวัลได้ที่ศูนย์รางวัลเงินจะเข้าช่วงกลางเดือนถึงสิ้นเดือนนะครับและที่สำคัญมากไปกว่านั้นครับเพื่อนๆค่าธรรมเนียมการเทรด spot ที่ Bybit เนี่ยฟรีและการเทรด future ค่าธรรมเนียมถูกที่สุดแล้วครับคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เท่านั้นฉะนั้นมันเหมือนได้โบนัสสองต่อนะทั้ง สามสิบห้า USDT แล้วก็ค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุดแล้วเพื่อนๆเปิดใจใช้งานกันดูนะครับเอาละก่อนเพื่อนๆมาฟังมุมมองของผมกันเนี่ยผมก็ขอแค่คนละไลค์คนละเมนต์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเนาะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ต้องจ่ายตังค์ให้การสนับสนุนผมก็ได้เมื่อเพื่อนๆกดแล้วคอมเมนต์แล้วก็มาฟังมุมมองของผมกันครับซึ่งตอนแรกเลยนะที่ผมได้บอกเพื่อนๆอยู่ตลอดนะครับผมมองเป็น descending triangle เนาะผมก็จะบอกว่าถ้าเขาเบรกขึ้นเนี่ยผมก็แค่มองขึ้นเนาะไม่งั้นผมก็จะมองลงไว้ก่อนตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นแนวโน้มขาขึ้นในภาพระยะสั้นได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วนั่นเองแต่ในภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยเขายังไม่ได้เบรกแนวโน้มขาลงนะเพื่อนๆอย่าลืมนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยคือถ้าเขาได้มีการเบรกแนวโน้มไม่ว่าจะลงหรือขึ้นก่อนการประกาศตัวเลข เอฟ โอ เอ็ม ซี ในวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤศจิกายนนี้มีโอกาสที่จะเป็นการพุ่งหลอกในทิศทางนั้นๆ อันนี้ก็ระมัดระวังเอาไว้แล้วกัน ทีนี้ผมก็เลยทำเป็นว่า Bitcoin ในช่วงปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีสัญญาณการเบรกหนึ่งเป็นสัญญาณขาขึ้นที่ชัดเจน และก็เริ่มมีการยก low นะครับ จาก low ตรงนี้มา low ตรงนี้วิ่งเป็น channel ขาขึ้นอยู่ แต่ผมแอบมองเป็นยังคงเป็นอาจจะเป็น bear flag ได้อยู่เช่นเดียวกันนะ ก็คือการร่วงลงมานะครับ การร่วงลงมา sideway ใน channel ขาขึ้นเป็นมุมมองของ bear flag ได้อยู่เช่นเดียวกันนะ ผมก็เอามาเผื่อไว้นะครับ อันนี้คือมุมมองล่าสุดที่ผมมองอยู่นะครับ ก็คือเขาจะ sideway ในแนวโน้มขาขึ้นไปแบบนี้นะ รอการประกาศตัวเลข เอฟ โอ เอ็ม ซี นั่นเองนะครับ ก็เป็นไปได้นะที่เขาอาจจะพุ่งมาถึงโซน สองหมื่นสองพัน เลยก็ได้ เป็นแนวรับฟิโบนัชชีแนวต้านฟิโบนัชชีที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก โดยประมาณนั้นเอง หรืออาจจะขึ้นได้ถึง สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย โดยประมาณนะ เอาง่ายครับก็คือกรอบด้านบนนี่แหละเป็นการมา test แนวต้านด้านบนของ Descending Triangle จุดนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งการวิ่งของราคาจะเป็นยังไงได้บ้างล่ะ ก็อาจจะขึ้นมาถึงช่วง สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย หรืออาจจะ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อะไรแบบนี้เนาะ แนวต้านด้านบน และการร่วงลงมาพักตัวที่ประมาณช่วง หนึ่งหมื่นเก้าพันแป แปดร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย หรือแม้กระทั่งช่วงด้านล่างสุดของขอบ flag ตรงนี้เนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ผมยังมองว่ายังคงอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นในภาพ short term ก็คือในกรอบสีเหลืองอยู่นั่นเองนะครับ ก็จะกลายเป็นการยก low นะครับเพื่อนๆเขาอาจจะพุ่งขึ้นต่อได้อีก และ sideway ไปเรื่อยๆ อะไรแบบนี้ก็ได้นะ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นนะว่าในภาพ short term เนี่ยมีแนวต้านสำคัญช่วงนี้นะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย เนี่ยที่เขาไม่เคยผ่านนะครับ กรอบนี้เลยที่มีการทิ้งไส้เทียนเอาไว้เยอะๆ แต่ปรากฏว่าเขาได้เบรกออกมาได้นะครับ ผมก็เลยมองว่าถ้าเขากลับลงมาพักตัวเนี่ยแบบนี้ sideway รับอยู่ได้เนี่ยจะมีโอกาสพุ่งขึ้นอีกรอบหนึ่งอะไรแบบนี้นั่นเองนะเผื่อใครจะพิจารณาเข้าเทรดเพิ่มเติม แต่เพื่อนๆครับช้าก่อนแล้วนี่คือขาขึ้นในภาพ long term เลยไหมแอดเพื่อจะเห็นว่าเราเนี่ยในอดีตที่ผ่านมานะในช่วงที่แย่ที่สุดนะก็จะเป็นเหมือนช่วงปี สองพันสิบแปด ละกันที่เราเนี่ยเกือบจะมา test เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะใน time frame month นะครับผมใช้คำว่าใน time frame month นะก็คือเส้นสีฟ้านะครับก็ในช่วงปัจจุบันเนี่ยเรายังคงอยู่ในแนวรับสำคัญของเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย อยู่ หรือโอกาสที่จะลงมาถึงก็คือ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย นะแต่ในอดีตเนี่ยไม่เคยลงมาถึงนะครับเท่าที่ผมดูนะตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จนถึงปีช่วง สองพันยี่สิบ ละกันคร่าวๆก่อนละกันเพื่อจะเห็นนะว่าการกลับตัวเป็น bull run ใน cycle สอง cycle เนี่ยเนี่ยนะครับใกล้ๆกันที่สุดเนี่ยช่วงของ แมค ดี เนี่ยที่มีการปรับตัวเนี่ย histogram เนี่ยเป็นสีแดงอ่อนเนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่ เดือนนะช่วงนี้ก็ประมาณ สาม เดือน ซึ่งในช่วงปัจจุบันเนี่ยเราเพิ่งจะเปลี่ยน histogram เนี่ยจากสีแดงเข้มเป็นสีแดงอ่อนเนี่ยเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นเอง แสดงว่าเราอาจจะเจอการ sideway ที่น่าเบื่อต่อไปเนี่ยบริเวณโซนนี้นะครับตั้งแต่ช่วงปัจจุบันเลยนะผมเอาตั้งแต่ช่วง หนึ่งหมื่นแปดพัน เลยละกันตัวเลขคร่าวๆแล้วกันนะครับไปจนถึงช่วง สองหมื่นสามพันแปดร้อย ดอลลาร์เนี่ยโดยประมาณนะครับหรือการไป test เส้น เอ็ม เอ สองร้อย ใน time frame week นั่นแหละก็คือว่ามันเป็นการ sideway อยู่เฉยๆก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะที่ผมพูดในคลิปเมื่อวานนะครับว่ามันก็เป็นการ sideway ใน time frame month เท่านั้นเองเรายังคงอยู่ในโน้มขาลงในภาพใหญ่ๆอยู่นะครับแนวต้านที่สำคัญของแท่งเทียนที่เราควรจะปิดเหนือเนี่ยมันคือ สองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ละกันตัวเลขกลมๆที่เรายังไม่ได้ปิดเหนือได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นเพียงแค่การ sideway ของแท่งเทียนใน time frame month เฉยๆก็เป็นไปได้เรายังไม่ได้เบรกทะลุขึ้นไปยืนเหนือได้แบบนี้เลยและเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าช่วงที่ราคา Bitcoin จะเป็น bull run จริงๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงที่ histogram เนี่ยตัดขึ้นหรือ แมค ดี เนี่ยเริ่มมีการปรับตัวสูงขึ้นเหนือกว่าศูนย์สิ่งที่เราสังเกตได้ก่อนที่ แมค ดี จะตัดขึ้นเนี่ยก็คือว่า อาร์ เอส ไอ เหนือก่อนเดือนหนึ่งเลยนะเร็วกว่าเดือนหนึ่งเลยนะครับแสดงว่าถ้าเราจะพิจารณาการเป็นขาขึ้นของ bull run จริงๆเนี่ยเราดู อาร์ เอส ไอ เลยก็ได้ เพราะว่าเร็วกว่า แมค ดี เดือนหนึ่งเลยทีเดียว แต่ในช่วงปัจจุบันเพื่อนๆจะเห็นได้ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยนะครับในช่วงปี สองพันสิบเก้า เนาะที่กลับตัวใน อาร์ เอส ไอ เนี่ยเบรกขึ้นนะครับ แต่ในช่วงปัจจุบันเรายังมีช่องว่างระหว่าง อาร์ เอส ไอ ห่างกันอยู่เยอะพอสมควร แสดงว่า bull run ที่แท้จริงเนี่ยยังไม่ได้มานะครับเพื่อนๆ ฉะนั้นแล้วอันนี้อาจจะมองเป็นการ sideway ใน time frame month เฉยๆก็ได้เช่นเดียวกันครับอ่า target ของราคาไทยเนาะผมก็จะมองไปที่ช่วง แปดแสนสองหมื่น โดยประมาณนะคือช่วงปลายไส้เทียนตรงนี้นะเพียงแค่ว่ามีโอกาสนะที่ราคาเนี่ยจะลงมาพักตัวถึง เจ็ดแส แสนห้าหมื่น และที่สำคัญนะเพื่อนก่อนอื่นนะผมก็ฝากไปเทรดกันที่ Bybit ด้วยเนาะเพื่อนๆทำให้ครบเงื่อนไขทั้งสี่ข้อนี้สแกน คิว อาร์ Code ของผมนะครับได้รับโบนัสฟรี สามสิบห้า USDT เนาะเปิดใจใช้งานกันดูที่สำคัญการเทรดที่ Bybit ค่าธรรมเนียม Spot เนี่ยฟรีแล้วก็ค่าธรรมเนียมการเทรด Future ถูกที่สุดแล้วครับเพื่อนๆเหมือนเราได้รับโบนัสสองต่อกันเลยนะฉะนั้นรีบไปเทรดกันที่ Bybit กันครับและใครอยากให้การสนับสนุนผมเนาะเพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือใช้คอมพิวเตอร์และมือถือ Android นะสมัครสมาชิกหน้าช่อง YouTube ของผมนะครับโดยปุ่มสมัครเนี่ยจะอยู่ขวามือแผนการเทรดและมุมมองทั้งหมดของผมเนี่ยจะอัปเดตไว้ในชุมชนของช่อง YouTube นะครับสิ่งสำคัญเลยนะเพื่อนๆผมก็รอการประกาศตัวเลข เอฟ โอ เอ็ม ซี อยู่เหมือนกันนะในวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤศจิกายนนี้ก็อีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองครับมุมมองที่ชัดเจนเนี่ยจะได้ออกมาแล้วนะทิศทางของการโยกเงินของนักลงทุนเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเขาจะลงทุนกับสินทรัพย์ไหนนั่นเองนะถ้าเฟดประกาศออกมายังคงขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่ดีที่รุนแรงเนี่ยผมก็มองว่า Bitcoin เนี่ยก็ยัง sideway ต่อไปหรืออาจจะร่วงลงต่ออีกรอบหนึ่งก็ได้เนื่องจากเงินก็จะโยกไปโยกมาเรื่อยๆดอลลาร์ก็แข็งค่า ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยก็อาจจะเด้งมาหาแนวรับสำคัญและเด้งขึ้นกลับไปคืนก็ได้เนื่องจากในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยแต่ในช่วงที่ ดี เอ็กซ์ วาย เด้งมา test แนวรับสำคัญตรงนี้นะครับ trend line ตรงนี้เนี่ย เขาก็เด้งกลับคืนได้อยู่ตลอดซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ยจะเด้งกลับคืนได้ไหมแต่ถ้าการประกาศดอกเบี้ยออกมาไม่ดีกราฟก็แค่หลุด trend line มันก็เป็นไปตามแบบนี้นะครับเพื่อนๆฉะนั้นแล้วก็จับตาเราดูให้ดีซึ่งสิ่งสำคัญเพื่อนๆจะเห็นว่าเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆเนี่ยเส้น อี เอ็ม เอ ต่างๆเนี่ยนะครับ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยยังไม่ได้ปิดหลุดเส้นสุดท้ายนะซึ่งในอดีตเนี่ยก็ไม่ได้ปิดหลุดนะมีการมา test ด้วยนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ยอมหลุดนะครับเพื่อนๆไม่ยอมหลุดมานานมากแล้วซึ่งยังไม่ยอมหลุดเส้นเส้นนี้เลยและก็ยังมีโอกาสลงมา test เส้นนี้อยู่เพื่อนๆเห็นไหมครับยังไม่ได้ลงมาแตะถึงซะด้วยซ้ำซึ่งการลงมาแตะถึงเนี่ยก็ใช่ว่าจะปิดหลุดผมก็เลยไม่สามารถตอบได้ว่านี่คือการกลับตัวของ Bitcoin เลยไหมในภาพ long term เลยไหมมันก็รอการประกาศตัวเลขที่จะถึงอีกไม่กี่วันนั่นเองนะครับเอาละเพื่อนๆผมก็ขอแค่คนละไลค์คนละเมนต์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเนาะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ต้องจ่ายตังค์ให้การสนับสนุนผมก็ได้และผมก็ฝากเพื่อนๆไปเทรดกันที่ Bybit เนาะค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุดและก็ได้รับโบนัสฟรีกันด้วย สามสิบห้า USDT ถ้าเพื่อนๆทำครบเงื่อนไขนะสแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกที่ลิงก์แนะนำใต้คลิปด้านล่างของผมได้เลยนะครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้อย่าลืมไปเหาฉลามที่เกาะมากับผมนะครับแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ